มาเลือกซื้อโปรตีนเข้าบ้านกันค่ะ อันแรกแนะนำทูน่ากระป๋องจะเป็นในน้ำแร่หรือในน้ำเกลือก็ได้ หนึ่งกระป๋องมีโปรตีน ยี่สิบแปด กรัม พลังงานแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่ เอาไปทำได้ทั้งน้ำพริก สลัด แล้วก็ไส้แซนด์วิช นมถั่วเหลืองน้ำตาลน้อย โปรตีน เจ็ด กรัม พลังงานแค่ หนึ่งร้อย แคล กินตอนเช้าหรือรองท้องตอนหิวก็ได้ ต่อไปนะคะเป็นเส้นไข่ขาวค่ะ หนึ่งซองพลังงานแค่ ห้าสิบ แคล โปรตีนอยู่ที่ แปด กรัม เท่ากับไข่ขาว หนึ่งฟอง เอาไปผัดหรือว่าทำยำขนมจีนแทนเส้นขนมจีนก็ได้นะคะ ไข่ขาวเหลวสำเร็จ หนึ่ง ขวด โปรตีนอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดสาม กรัม เหมาะสำหรับสายผัดผัก นึกไม่ออกก็เอาไข่ขาวผัดคลุกลงไปได้เลยค่ะ สุดท้าย เต้าหู้นิ่มคีนูหนึ่งห่อ โปรตีนประมาณ สิบแปด กรัม เอาไปทำซุป หรือว่าเต้าหู้ทรงเครื่องก็ได้ รอบหน้าเราจะพาไปช็อปอะไรกันอีก ติดตามกันได้เลยนะคะ